สวัสดีครับพลอยมรกตชุดนี้ก็สวยนะครับไซส์10 เม็ด10 กะรัตนะครับเป็นพลอยคัด ไซส์ใกล้เคียงสีใกล้เคียงครับ เนื้อก็ สะอาดครับ เนื้อสะอาดดูจากในกล้องแล้วถ้าดูของจริงแล้ว ความแวววาวแล้วสีจะใสกว่าอันนี้เราดูจากกล้องมันจะ มัวๆหน่อยนะครับแต่ของจริงรับประกันสวยกว่าที่ในภาพเพราะเราถ่ายแสงธรรมชาติเลยครับไม่มีการใช้ มุมแสงหรือมุมกล้องครับเราตั้งกล้อง เว็บแคมแล้วก็ถ่ายเลย ตัวนี้ครับเดี๋ยวเราให้ดู พลอยมรกต จันท์ แท้ ทำข้อมือสวยนะครับ10 เม็ดนี่ เราทำแหวนได้วงหนึ่งทำข้อมือได้เส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมรกตจันทร์เก่าที่เก็บไว้หลายปีนะครับตอนนี้จะหาไซส์เสมอก็หายากนะครับหายากที่จะมีพลอยปริมาณมากๆที่จะมาเลือกไซส์เลือกสีนะครับ ชุดนี้จัดว่าสวยมากนะครับต่อไปคงไม่มีนะครับสนใจก็โทร087-1505601 087-1505601 ร้านเจเจมจันท์จังหวัดจันทบุรีครับให้ดูนะความ แวววาวของพลอยนี่มันก็จะ ขึ้นระยิบระยับของมันเองนะครับความแวววาวน้ำมรกตจะสี ใสแล้วก็ แวววาวอย่างนี้จะหายากครับบางทีก็มืดไปเลยบางทีก็อ่อนไปเลยสีก้านมะลิอย่างนี้หายากนะครับ